ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ดิฉันตรวจพบว่าดิฉันป่วยเป็นมะเร็ง รู้สึกเสียใจมาก เพราะดิฉันมีประกันชีวิตไม่เพียงพอ และไม่สามารถทำประกันชีวิตต่อไปได้ค่ะ ดิฉันเลือกรักษาโดยการผ่าตัด แล้วก็ต้องคอยระมัดระวังตัวเองในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ตอนนั้นจึงเริ่มต้นในการออกกำลังกายอย่างจริงจัง การออกกำลังกายทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นและคุณหมอเริ่มแปลกใจแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเจ็บป่วยมาตลอด เราก็ไม่คิดที่จะเลิกออกกำลังกาย เพราะเรารู้ว่าการออกกำลังกายจะช่วยให้เราดีขึ้นในระยะยาว ต่อมาเราก็ได้เรียนรู้วิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องจากเพื่อนที่เป็นสมาชิก เอ ไอ เอ Vitality ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของอัตราการเต้นของหัวใจ ทำให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเขายังแนะนำอีกหลายอย่าง ทั้งเรื่องอาหารการกิน การนอน การออกกำลังกายที่ต้องทำควบคู่กันไปอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทำให้ตอนนี้เราหายจากการเป็นมะเร็งแล้วค่ะ ผลเลือดดีทุกอย่างปกติหมดเลยค่ะ และดิฉันก็ตัดสินใจทำประกันชีวิตกับบริษัท เอ ไอ เอ อีกครั้งหนึ่งค่ะ อนุมัติความคุ้มครองชีวิตที่ สองล้านหนึ่งแสนบาท ดีใจกันทั้งบ้านเลยค่ะ เพราะเรามีสุขภาพมาตรฐานเหมือนคนอื่นๆแล้วค่ะ ทุกวันนี้ดิฉันยังคงดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการสร้างพื้นฐานร่างกายให้แข็งแรง ต้องขอบคุณคนรอบข้าง ขอบคุณ เอ ไอ เอ Vitality และขอบคุณตัวดิฉันเองนะคะ ที่ทำให้ร่างกายของตัวเองกลับมาแข็งแรงมีชีวิตชีวาและมีคุณค่าอย่างทุกวันนี้ค่ะ